สวัสดีชาว Beyblade X ทุกท่านนะครับ มาอัปเดตนะครับเบย์เบลดตัวใหม่ในเดือนมกรานี้นะครับจนถึงกุมภามีนานะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ เป็น Aero Pegasus นะครับสีแดงสำหรับ Aero Pegasus สีแดงตัวนี้นะครับจะเปิดให้สุ่มได้ในวันที่ ยี่สิบสอง มกรานี้เปิดให้สุ่มทางแอป เบย์เบลดฝั่งญี่ปุ่นนะครับแอป Beyblade X นะครับโดยที่ผู้ที่จะได้สุ่มก่อนก็คือผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกพรีเมียมนะครับแอป Beyblade X จะได้สุ่มก่อนส่วนเราบุคคลธรรมดาทั่วไปก็น่าจะได้ประมาณกุมภานะครับสำหรับเจ้า Aero Pegasus สีแดงตัวนี้ก็เก็บแต้มไว้สุ่มนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นตัว Phoenix Flare นะครับเป็น ซี เอ็กซ์ ของ Phoenix นะครับ Beytime Chip นะฮะตัวนี้เป็น ซี เอ็กซ์ แล้วนะครับใครที่รอเจ้า Phoenix แต่ Phoenix มาในคราวนี้มันอ้วนกลมนะครับมันเป็นสายป้องกันนะครับมาโดย main blade แบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปเป็นสายโจมตีได้ไหมนะครับแล้วก็ให้มากับ Ratchet เก้าแปดศูนย์ มาพร้อมกับ Assist Blade อันใหม่คือ Assist Blade Z นะครับตัวนี้นะครับก็ต้องมารอดูอีกทีว่าจะใช้ดีไหมครับไม่มีชิ้นส่วนที่มีเหล็กผสมเลยนะครับสำหรับ ซี เอ็กซ์ Phoenix ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับบิดใหม่เป็นบิด Wall Weight นะครับ ใครที่ไม่คุ้นก็ประมาณบิด Warbond นะครับกับเอาบิดเวทกับ Warbond มาผสมกันก็จะกลายเป็นบิด Wall Weight ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีว่ามันจะเก่งมันจะเจ๋งไหมแต่เราก็ผิดหวังมากับ ซี เอ็กซ์ หลายๆตัวแล้วนะครับจากที่ผ่านมานะครับนะก็ไม่คาดหวังกับตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเราให้คนอื่นเขารีวิวไปก่อนแล้วกันนะซื้อที่หลัง <laughs> เพราะเจ๊งมาหลายทีได้ ซี เอ็กซ์ เนี่ยแม่งไม่ได้เล่นเลยซื้อมาก็ไม่ได้เล่นใช้แต่เปกัสซัสนะฮะตัวต่อมานะครับเป็นโคบอลดากูนสีขาวกับดรานซอสสีดำนะครับซึ่งสองตัวนี้น่าจะไม่มีขายที่บ้านเรานะน่าจะมีขายแค่ที่ญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าอันนี้มันไป collab กับงานเจลีกอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับจะมีขายที่งานเจลีกนะครับอันนี้น่าจะมีช่วง มีนาเนาะรู้สึกจะมีตอนขายช่วงมีนานู่นนะครับก็ต้องรอดูว่าใครจะ pre-order เข้ามาขายในบ้านเรานะครับหรือใครจะหิ้วเข้ามา ให้ได้นะครับต้องดูว่าราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับสายสะสมก็อันนี้น่าสะสมครับต่อมาครับเป็นกล่องจุ่มนะฮะกล่องจุ่มอันนี้เป็นกล่องจุ่มโคบอลต์ดรากูนสีดำนะครับซึ่งเป็นกล่องจุ่มพวกสี metal coat นะครับอันนี้จะมีขายเดือนกุมภาวันที่สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์นะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับมีโคบอลต์ดรากูนสีดำรานซอสสีแดงนะครับแมมมอสนะครับแล้วก็อะไรตัวหนึ่งเฮลเชนสีทองใช่ไหมกล่องสุ่มนี้มันจะมีแค่ห้าตัวนะครับรู้สึกใช่มีห้าตัวนะครับก็ชิ้นส่วนในกล่องสุ่มนี้มันก็ไม่ค่อยได้น่าสนใจอะไรครับมันเป็นชิ้นส่วนแบบกากๆแต่ว่าใครอยากได้สะสมก็สะสมมาเพราะเบสพวกนี้มันก่อนหน้านี้มันราคาแพงเนาะใครยังไม่มีสีไหนก็ซื้อมาสะสมได้นะครับเพราะว่าราคามันแค่สี่ร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะครับหรือใครอยากจะมีเอาไปเพิ่มเอาไปใส่ใน deck เอาไปเล่นเท่ๆก็ได้นะครับแต่มันก็ นะแล้วแต่ละกันครับใครอยากได้ก็สุ่มแล้วกันอันนี้นะฮะส่วนตัวนะนะคงคงไม่สุ่มอะสีพวกนี้ก็ไม่ไม่ได้คิดจะเอามาเก็บอะไรอยู่แล้วนะครับอันนี้มีขาย สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่าทาง เค ซี Toy จะเอาเข้ามาไหมนะครับก็เบเบลดตัวสุดท้ายนะครับเบเบลดลึกลับที่ออกมาในนิสสันโคโลโคโลนะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาเรียกกันว่าบาฮามุตนะครับบาฮามุตมีชื่อว่าบาฮามุตนะฮะเป็น ซี เอ็กซ์ ตัวใหม่นะครับก็จะเห็นว่าเป็นเบนเบดหนาๆตรงกลางตรง ตรงกลางเนี่ยเป็นล็อกชิปนะครับเป็นมังกรสีดำนะครับตัวเบสเป็นสีดำหมดเลย เห็นเขาบอกว่าเป็นเบเบดที่เร็วที่สุดนะครับแล้วก็จะมีการผสมผสานของเมทัลเข้าไปด้วยก็คือผสมเหล็กนะฮะที่ใบมีดกับ acid ด้วยนะนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่ารายละเอียดมันไม่มีมามันมีให้รูปมาแค่นี้นะครับแล้วก็มีคนเอารูปไปทำให้มันชัดขึ้นเนี่ยก็ประมาณนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ก็ทางฝั่งยุโรปเขาเรียกกันว่าบาฮามุตนะฮะส่วนผู้ใช้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นเอคุสึหรือว่าเป็นคุโรมุว่า ทางฝั่งคุโรมุเนี่ยยังไม่มี ซี เอ็กซ์ ใช่ไหมเพราะว่าล่าสุดเปิดตัวมาเป็น มิซิโอดรากูนใช่ไหมอันนี้มันมันดูเหมือนมังกรตัวร้ายแล้วชื่อว่าบาฮามุตด้วยอ่ะมันน่าจะไปเป็นฝั่งดรากูนมากกว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของน้านะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอคุสึจะใช้หรือเปล่าเพราะดูตรงล็อกชิปแล้วอ่ะมันจะไปคล้ายพวกอ่าดรากูนพวกเด็กมันจะไม่ค่อยมันจะมันจะไม่เหมือนดานซอสหรือดานเบรฟของเอคุสึนะครับอีกอย่างเป็นสีดำด้วย แต่เขาบอกมันเป็นหมุนหมุนหมุนขวานะอันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามกันอีกทีแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นของใครแล้วก็จะเปิดขายตอนไหนหรือว่าต้องต้องเป็นพรีเมียมหรือว่าจะต้องสั่งหรือว่าจะต้องแบบ เอ่อเป็นลอตโต้อะไรนะครับยังไงก็รอติดตามแล้วกันข้อมูลละเอียดเรายังไม่มีสำหรับตัวนี้นะครับเขาเรียกกันว่าบาฮามุตนะฮะบาฮามุตชื่อมันคือบาฮามุตบาฮามุตแน่นอนแหละดูแล้วก็น่าจะชื่อบาฮามุตแหละนะฮะก็รอติดตามกันต่อไปนะครับกับเจ้าเบย์เบลดตัวนี้นะฮะ ก็มาอัปเดตนะครับว่ามีเบย์เบลดตัวใหม่อะไรมั่งในปีนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะช่วงต้นปีก็โอ้ปล่อยมาเยอะเลยเหมือนกันนะไม่ใช่น้อยๆนะฮะยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรปล่อยเพิ่มมาอีกไหมแน่นอนนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับน้องๆไงก็ฝากช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้นะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Beyblade X